ไม่รักจะไม่พูดบอกไว้เลยสำหรับครูติ๋วแล้ว ถ้าไม่รักไม่ห่วงเธอจะไม่เรียกเลยจะปล่อยเฉยๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่มันอดไม่ได้ ใครคนไหนที่ไม่เคยครูเรียกหรืออะไรนั่นแสดงว่าเขาทำไมละดี นะแต่คนโดนเรียกบ่อยๆครูไม่ได้เกลียดนะคะจำไว้อนาคตข้างหน้าเธออาจจะเรียนสูงกว่าครูหรือว่าไปเจอกันข้างนอกก็ขอให้ทักทายกันบ้าง แต่ครูเนี่ยบางทีอาจจะจำนักเรียนบางทีไม่ได้เห็นไหมรุ่นพี่เข้ามาเนี่ย บางทีเข้ามาเข้ามาสวัสดีเราบอกเฮ้ยใครวะแกรุ่นไหนอะไรเงี้ยเขาต้องบอกเรา เพราะเราเนี่ยคนเดียวแต่เธอกี่คนห้องหนึ่งสี่สิบกว่าคนเพราะนั้นนักเรียนน่ะจะจำครูได้แต่ว่าทำไมไม่ทักอยู่ข้างนอกบางทีเดินเดินเนี่ยแค่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันนะไปอยู่ป ห้า เดินสวนครูยังไม่ทักครูเลย นะต้องให้ครูเรียกแต่ก็มีบางคนน่ะเห็นหน้าครูที่ไหนเขาจะสวัสดีตลอด เราก็ถือว่าเราทำไม เป็นแม่เป็นลูกกันหนึ่งปีเต็มเต็ม
แม่จ๋า
เออช่างมันเถอะปล่อยไป นะ
แม่จ๋า
ในในในหนึ่งปีเต็มๆเนี่ย
แม่จ๋าแม่จ๋า
ถึงแม้ว่าเธอจะ
แม่จ๋า
เกเรไปบ้างพูดคุยกันบ้าง เป็นธรรมชาติของเธอ ก็ไม่รู้อ่ะ
แม่จ๋า
เออ
แม่จ๋า
เพราะฉะนั้นไปอนาคตข้างหน้าหรือไปป ห้า อย่าทำให้เสียชื่อครูก็แล้วกัน
แม่จ๋า
นะไม่ต้องให้ครูป ห้าก็บอกพี่เอากลับคืนไป
ไม่เอาอ่ะ
ไม่อยากได้ ไม่รับคืนส่งแล้วส่งเลย นะอ้าวพนมมือขึ้น
แม่จ๋า
หมดแล้วมันไปซื้อเป็นแก้วๆ
สัมภาษณ์
เพราะฉะนั้นปีนี้อยู่ด้วยกันมาหนึ่งปีเต็มๆก็ครูขออวยพรให้ทุกคนก็ ไปในสิ่งที่ดีๆนะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา นะคะใครอยากได้ดีก็ปฏิบัติดีเอาใครไม่อยากดีก็ช่วยไม่ได้ อนาคตของเธอ
อาปาชายเยอาปาติเพเทนะ
ครูก็ส่งเธอ ขึ้นฝั่งละ
อาปา
ขึ้นฝั่งไปป ห้าละถีบหัวส่งละ
แม่จ๋า
ถีบหัวส่งละ
แม่ถีบหนูได้ไงจ๋า
แล้วใครอยาก เดี๋ยวเอง
แม่ถีบหนู
อยากไหม เออเดี๋ยวจะให้มาอยู่ป สี่
แม่ถีบหนู
อ่ะขอให้โชคดีทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ทุกๆคน
สาธุ
นะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกคนด้วย
สาธุ กราบ
ขอตัวแทน